เริ่มแล้วค่ะ น้องฟ้าจ๋า น้องฟ้าสุดสวยจ้า ยั่ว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 เร็ว ว้าว สวยมากเลย โอ้หยุดนิ่งๆหยุดนิ่งๆ เออ จับเองก็จบป่ะ <laughs> สวยมากค่ะ สวยมาก ว้าว ตามมานะจ๊ะพิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะคะ ขาดโฟมระวัง ภาพจริงภาพจริงไม่ได้แต่ง โยโยโยเพลงก็เข้าไม่รู้จะอัพโหลดได้เปล่า หวานมากภูนี้หวานมาก โอเค ภาพจริงภาพจริงภาพจริง สวยจริง ขายจริงกินได้จริงๆนะคะ ขายจริงกินได้จริงๆนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาโทรสั่งได้นะคะ ทางร้านบริการจัดส่งไลน์แมนให้นะคะ ว้าว สวยมากเลยค่ะพี่ฟ้า พี่ฟ้าลูกนี้กิโลนะลูก พี่ฟ้าจ๋า สี่โลครึ่ง ว้าว สวยจริง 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 พี่ฟ้ามาเปิดใส่กล้องดิไปเปิดอะไรอยู่ไกลๆนู่นนะมาเปิดใส่กล้องนะลูกว้าวนู่นน่ะ ว้าว สวยจริง สวยจริง ตามมานะคะพิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะคะ มาไม่ถูกสอบถามโทรได้นะศูนย์เก้าแปดสี่หกแปดสามศูนย์สามแปดค่ะ หมอนทองวันนี้ราคาชั่งทั้งลูกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ชั่งแต่เนื้อขีดละสี่สิบบาทกิโลละสี่ร้อยนะคะสั่งได้นะคะ ภาพจริงนะคะภาพจริงไม่ได้แต่งนะคะเน้นว่าภาพจริงกินได้จริงๆนะคะ สวยมากสวยมากว้าว หน้าร้านหน้าร้านก็ขาย หน้าร้านก็ขายเป็นลูกก็ขายนะคะชั่งทั้งลูกกิโลกรัมละร้อยยี่สิบบาทนะคะตอนนี้นะคะ ชั่งแต่เนื้อขีดละสี่สิบบาท ตามมานะจ๊ะพิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบิน มาไม่ถูกสอบถามโทรได้นะศูนย์เก้าแปดสี่หกแปดสามศูนย์สามแปด สวยๆเลยสวยๆเลยชอบเนื้อแบบไหนบอกแม่ค้าได้นะเดี๋ยวแม่ค้าเจาะเนื้อให้ดู
ก็หนักหนักขึ้นมานิดนึงอะไร สามร้อย
ยิ้มหน่อยพ่อค้ายิ้มหน่อย <laughs> อุ้ย ที่ร้านหาไม่ยากนะคะเข้ามาปากซอยบางปลาสี่สิบสามเข้ามาประมาณยี่สิบเมตรร้านอยู่ขวามือค่ะ ถนนเทพารักษ์กมที่สิบหก <laughs> ลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ อาจมีอะไรบางอย่างก็เป็นได้ ไปดูน้องฟ้าปอกทุเรียนดีกว่า ชับชับชับ พี่ฟ้าถ่ายได้ไหม ว้าว พี่คะ อุ้ยลูกค้าชิมหน้าร้านเลยจะอร่อยไหมเนี่ยแม่ค้าอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยมากแต่พี่เขามาเพิ่งออกจากร้านมาเมื่อกี้ไปซื้อ
<laughs> โอ้
ไว้ฝากคนอยู่ห้อง
พี่ฟ้า
โอ้โห
พี่ฟ้า
ยิ้มเลยแหละ
เอามา
เพราะว่าแต่มันน่าจะสุกแหละเพราะว่าพรุ่งนี้เขาก็มา ใส่ตู้เย็นไว้ให้เฉยๆอ๋อวันนี้พอดีอ่ะพี่
ว้าวอยู่เฉยๆโอเคสวยมากอยู่เฉยๆเฉยๆเดี๋ยวกล้องไม่หายเองขอบคุณค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวใส่ตู้เย็นไว้ สวยมากพี่เขาคงดีใจเนาะทุเรียนลูกหกโล
โอ้
น้ำตาไหลเลย
เพลงเข้าไม่รู้จะอัพได้หรือเปล่า ชับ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 เลยนะน้องฟ้า แม่ค้าคือปอกโดนแท้ ยิ้มหน่อยดิพ่อค้ายิ้มหน่อยเดียว อย่าลืมแม่มาอุดหนุนกันได้นะคะ ทุเรียนหมอนทองสวยๆพิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะคะ มาไม่ถูกสอบถามโทรได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก แปด สาม ศูนย์ สาม แปด ค่ะ